<laughs> เอาพากย์เสียงมันๆหน่อยนะเก็บเห็ด
เอาภาคเลยภาคเลย
อุ้ย อุ้ยนี่นี่นี่ สวยมากเลยสวยมากเลย
เช้าไม่ได้สังเกต
เยอะมากเลยค่ะเยอะมากเลยอุ้ย บานข้างนี้เลยอ่ะ อุ้ยเยอะมากเลย ดูดูดู
ดวงดีเนาะ
ดวงดีมากเลยอุ้ย
บางทีเดินผ่านก็ไม่ได้สังเกตแล้ว
นี่เป็นวัดป่านะคะมาใส่มา อะไรนะมาถวายข้าว
มาจังหัน
มาจังหันพระโอ้ยเห็ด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 
ตรงนี้ไม่ขึ้นแล้ว
โอ้ยเยอะมากเลยเยอะมากเลยอุ้ยดอกใหญ่ดอกใหญ่
เอาถุงมาเอาถุงมา
ตัวเล็กไปเอาถุงมาลูก
ฝากหน่อย
โอ้ยเยอะมาก
นี่ไง
เยอะมากเลยเยอะมากเลย
นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่นี่เลย
จ้า
นี่บอก
นี่หลวงพ่อ
ไหน อุ้ยทำไมเห็นกระจัง
เห็ด
เอาถุงมาเอาถุงมา
เห็ดเยอะจังเลยเห็ดเยอะจังเลย
อ่ะ
โอ้ยสนุกมากเลย เยอะมากเลยเคยโอ้ย ขาใหญ่ๆโอ้ย โอ้ย
เราต้องเอาถึงคนนะ
โอ้นี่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 ไหมคะโอ้
คนมันก็ใช้ได้คน
ย เยอะมากเยอะมากดึงเอาโคนมันด้วยไงลูก
นี่ครับ
เอาพอถึงแล้ว
นี่
เราต้องเอาอะไรจิ้มป่ะ
โอ้ยพี่น้องพี่น้องเอ้ยนั่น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 โอ้ยเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นเห็ด
หาโยม
โอ้ย เยอะจังเลย
เอาถุงมาเอาถุงมา
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นเอาถุงไปแล้วเอาตื่นเต้นมากเลยเนี่ย
เอาถุงมาเอาถุงมา
ที่มันน้อยบางที่
ฮะ ดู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 
อ่ะ
บางที่เขาแย่งกันเลยนะ
มา
โอ้
มันต้องมีที่จิ้มอ่ะที่จิ้ม
แย่งกัน แถว
น้องเอารากมันด้วยเนาะ
ใช่ มันต้องหาที่จิ้มมีมีดบ่
วัด
นี่นี่นี่
แถวสารคาม
นี่นี่นี่
ตรงนี้เป็น เอามือเอาเล็บนิ้วก็ได้จิกลงไป
เอานิ้วเอานิ้วเอานิ้ว
หรือ หาไม้ก็ได้ไม้ไม่ใหญ่ ไม้เล็ก
ปาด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  คุณลุงเก็บไปเยอะแล้วเนาะ
ๆเดินผ่านก็ไม่ได้
โอ้ยนี่นี่ เก็บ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 มาจังหันพระเจอเห็ดโคนเนาะวัดป่าวัดป่า
ถือเอาถุงถือถุงนะ
เก็บก่อนเก็บก่อนโอ้ย
โอ้ยมันมาเป็นชิ้นลานเขาอะ
จกเอามือจกเอา
มันบอกมันเจ้าอะหามีดมาแน่
โอ้ยหลวงพ่ออยู่ไหน
เก็บไม่ทันเขาเขาไปกินหมดแล้วโยม พูดถึงก็ไปเก็บตามป่า
มีด
นี่ถือก็ถุงนี่เนี่ยถือไหวเลยเป็นนี่ไง ไปหัน
ดูดูดู ดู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 
ไฟฟ้ากำลังมาเอามีดมานี่ป่าอยู่ไฟฟ้าไฟฟ้า
โอ้ย
โอ้ย
กลิ้งแล้วลูกกลิ้งแล้วเก็บเก็บเก็บ โอ้ย โชคดีจังเลยวันนี้
เฮ็ดไปแกล้งอยู่วัดที่นั่น เดี๋ยวไปหามีดมาไป
โอ้ย อันนี้มันนุ่มแล้วเนาะ
มันต้องเก็บ
อุ้ยเมื่อกี้น่าจะเอาตะกร้านั้นมาเนาะ
ตะกร้าไหน
ตะกร้าที่เราเอาจังหันมาไง
ง่าย ตะกร้าใส่อันนี้นะตามมาปะ
ไปเต่าไปเอามีดมานั่นเต่า
กับ เอาเลยนี่เอาเลย
มันจะเก็บ
เขาจะไปเก็บต้นให้มันเต็ม
เอาตะกร้ามาเลยตะกร้า
เอาเดี๋ยวเขาจะไปเก็บต้นมันเต็ม
เอาไงเด้อ
เท่ากันเท่ากัน อ่ะหยิบมาใส่อันนี้เลย
อุ้ยมดกัดเขาโอ้ยปวดดิ
โอ้ที่ครับไปเอามาไปเอาตะกร้ามา
มดอันนั้นกัดเขา
หืม
มด
มดใหญ่เหรอ
ลีน
มดตัวใหญ่อ่ะกัดเขา
มดปวกเหรอ นั่นแหละมดนั่นแหละที่มันอยู่กับปวก
โอ้ยเจ็บ
มดลิ้นมดลิ้น
เจ็บ
ป้าโทรมาเฮ็ดหยังตอนเท
โอ้ยถ้ามาเมื่อวานนี่
ได้ตูมๆเนาะ
ได้แล้วเนาะ
อันนี้มันเละป่ะ ยายสายบ่เอาหลากบ่
เนี่ยก็ทำไหนละเอาทำนี่ละ
เอาปะ
เอารู้วิธีเก็บนี่ โตบ่ฮู้วิธีเก็บเห็ด
อ๋อมันไปเขา
โอ้ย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  โอ้ย
ไปด้วย
นี่นี่ โอ้ยใหญ่มากใหญ่มาก ใหญ่มาก
เอ้ามันขึ้นแต่ฟังนี่ฟังฝุ่นคือบ่มี
อิ๊ช
โอ้ยฝุ่นเดี๋ยวฟังฝุ่น
อันผมก็มี มาปักเตาก็ไปอันนี้อยู่
มันอันนี้บ่
อย่าว่างอย่าว่างอย่าว่าง
ไม่วางเหรอคะ
ไม่ต้องวาง
ถ้าวางแล้วมันไม่ขึ้นเหรอ
มันจะไม่ขึ้น
โอ้
อย่าวาง
มีเคล็ดลับมีเคล็ดลับ โอ้ย
อย่าวางห้ามวาง
โอ้ย <laughs> นี่ สวยไหมสวยไหม
ก็ดีเราไปแกงให้เขามาห่อข้าวต้ม มื้อนี้
อันนี้มันอันนี้ล่ะ
เอารากด้วย
เออมันไม่มันหมดล่ะ
หมดแล้ว
โอ้ยแม่จ๋าหกหมดแล้ว
หลาย นี่เด้
บ่แม่น
เอาลุง
พูดหมดหมดหมดดี
โอ้ย นี่
ได้มีบันไดอีกมา
โอ้ยมีเจ้าของมีเจ้าของมีเจ้าของ
ฝนตกพอดีเลย
ตูมมันบ่เถิง
มัน กัด
ลิ้นกัดเด้อนั่นเด้อ
เออมันกัดเขาอยู่
อะไรอะไร
หมดหมดหมด
หมดโอ้ สองจุดเลยดิ
เก็บแป๊บเดียว
อุ้ยนี่ นี่นี่นี่ นี่ นี่
มันกำลังเกิดเหรอ
กำลังขึ้นกำลังขึ้นเลยอุ้ย
ตัวนี้มันเห็ดนั่นนะ
เห็ดอะไร
คนละอย่างเลยนี่
อ้าว
คนละอย่างเลยคนละอย่างเลย
มันไม่เหมือนกันเหรอ เห็ดโคนอะไรอ่ะ เห็ดโคนอะไร
อุ้ยเป็นหยังคือบ่ถือกัดกันเขาคือถือกัดเขาถือกันเต็ม
ว้าย <laughs> สวยสวยสวย
ปวด
หมดหมดน่ะไปยื่นใส่นั่นแหละ
โอ้ยมดดำผมเลยว่ะ
ตัวนี้มันปานไว้ก่อน
เอาหมดเลยเนาะ
เอามา แค่นั้นนะ
มีอีกไหมมีอีกไหม
เอาก็ถือเอา
หมดลายใช่ปะ รู้ว่าหมอลุง
จะหมด
อะไร
เดี๋ยวเบิ่งแค่นี้ก่อนแค่นี้จะมันขึ้น
อันนี้ไม่เกิด
นี่ไปเก็บบนไหนบนนาเจ้าเฮ็ดบนละ
เปิดหาเปิดหา
เฮ็ดตัวนี้กำลังออกคือกันเลย กำลังเริ่มจะออก
มดใหญ่กัดเจ็บนะเนี่ย
มันผ่านก็
อิหยัง ไปทางใดไปทางใด มันหมดแล้ว
เก็บไว้ยังไม่หมดเลย
โอ้ยแม่จ๋าแม่จ๋ามดกัดเจ็บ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 
เห็นไหม มันก็จะปวดอ่ะ
เฮ้ย
มันปวดยังไม่หายเลยเนี่ย
โอ้ยมดตัวนี้กัดเจ็บ มดตัวนี้มดตัวนี้กัดเจ็บโอ้ย นี่นี่นี่ โอ้ย เฮ้ยกัดเจ็บกัดเจ็บ โอ้ย โอ้ย
มันกัด
บวมแล้วเนาะมากาด
ฝากรอยรักให้สองอันเลย อุ้ยตื่นเต้นมากเลย ทำอะไรไม่ถูกเลย เพิ่งเคยเห็นเห็ดเยอะ อันนั้นดอกอะไรสวยจัง ฮะ
ดอกเอียง
นี่ ขึ้นมาสวยเลยอ่ะ
ลูกแม่ดอกเอียง
บ่หูซื้อมาคือกัน
ตุมๆเหมือนเห็ดเลยอ่ะเนาะ
หมดแล้วละ
นู่นไงเห็นตุมๆอันหนึ่ง
อ๋อ
เจ้ามาทางนี้เจ้า
นี่ไง
อืมอย่างหนึ่ง
นี่
ตาดี
จกๆเอา
จก เอานิ้วจิ้มเลย
เอามือจิ้มด้วย
สวย สวย
<laughs> ถ่ายตลอดเนาะ <laughs> อ่ะ
สวยสวย
เออเนี่ยจะสีนี่งาม
จ้ะจ้ะ ตามไป